สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะอยู่ที่ร้านเดิมของเราครับ มาเชียงรายเมื่อไหร่ก็ต้องมาร้านชีวิตธรรมดาเสมออาอาจารย์เจี๊ยบ อยากให้อาจารย์เจี๊ยบมาพูดอะไร ริมน้ำ
ค่ะอาจารย์
ก็คือว่าที่อาจารย์เจี๊ยบเล่าให้ผมฟังนะฮะว่ามีท่านท่านหนึ่งโทรศัพท์มาขอสายตรงคุยกับอาจารย์เจี๊ยบเลยในเรื่องของการเกิดปัญหาวิกฤตในเรื่องของการตกงานอาจารย์เจี๊ยบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไง
ค่ะอาจารย์คือท่านท่านนี้นะคะก็มีการเล่าว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยตกงานนะเป็นคนหนึ่งที่บริษัทเนี่ยให้ออกจากงานในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ทั้งๆที่ทำงานมาแล้วหลายปี
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วก็ทำงานอะไรทำไมถึงโดนให้ออกในช่วงโควิด
ค่ะเขาเล่าว่าเขาอะทำบัญชีแค่เพียงด้านเดียวนะ
ทำด้านอะไร
นะคะด้านรายรับค่ะอาจารย์
ด้านรายรับ
ใช่ค่ะ
ด้านรายรับทำด้านรายรับด้านเดียวอ่ะแล้วยังไงต่อ
ด้านเดียวก็คือด้านขายอะนะคะ
อืมอืม
ด้านเดียวเลยแล้วก็ก็ทำมาเป็นระยะเวลานานหลายปีแล้วแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะฝากชีวิตไว้ที่นี่แหละไม่คิดจะเปลี่ยนงานอะไรเลยค่ะอาจารย์
อืม ครับ
ก็มุ่งมั่นตั้งใจไม่เคยแบบขาดลามาสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะจนกระทั่งวิกฤตเนี่ยก็คือโควิดผลกระทบที่เข้ามาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นหนึ่งคนที่โดนให้ออกจากงานค่ะอาจารย์
เป็นหนึ่งคนที่โดนให้ออกจากงานนี่มันก็ต้องเดานะฮะว่าการที่ถูกให้ออกจากงานเพราะว่าคุณเป็นคนไม่สำคัญหรือเป็นคนที่ไม่มีความสามารถหรือเปล่าอันนี้มองในแง่ลบนะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เก่งหรือไม่ขยันหรือมีปมด้อยหรือมีจุดอ่อนก็ได้ไงเวลาที่ถึงวิกฤตที่กิจการจะต้องเอาใครออกเนี่ยเขาก็ต้องมองคนที่เขาไม่อยากให้อยู่อ่ะก็ต้องเป็นกลุ่มแรกที่จะต้องออกไปดังนั้นคนนี้เขาบอกไหมว่าเขามีความสามารถเก่งแค่ไหนหรืออะไรยังไงบ้าง
คือก็ด้วยความที่แบบคิดว่าตัวเองเนี่ยเอ่อจะฝากชีวิตไว้ที่นี่แล้วทำบัญชีขายอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาความรู้ความสามารถอะไรเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ก็ทำด้านเดียวมาตลอดชีวิตอ่ะพูดว่าอย่างนั้นเลยแล้วส่วนความรู้ที่เคยได้เรียนบัญชีไปแล้วเนี่ยก็ส่ง <laughs> ใช่ค่ะอาจารย์ลืมไปหมดแล้วแล้วก็พอโดนเหตุการณ์นี้เข้ามาเนี่ยรู้สึกท้อแท้หมดพลังหมดกำลังใจว่าเออสิ่งที่ที่เราฝากชีวิตไว้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปดังที่ใจหวัง
อ่า ลืมไปหมด อ่า อืมอืม
ค่ะอาจารย์ก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังแล้วก็อยากให้อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยว่าต่อไปจะเอายังไงดี
อืม อ่าโอเคเขาให้อาจารย์เจี๊ยบแนะนำนะเดี๋ยวผมขอแนะนำด้วยอยากจะถามอาจารย์เจี๊ยบแล้วกันว่าท่านท่านนี้อายุเท่าไหร่แล้วจบมาทางด้านบัญชีหรือไม่อ่ะอาจารย์เจี๊ยบต้องตอบแล้วว่าอายุเท่าไหร่เพราะว่าถ้าอายุเยอะแล้วมาตกงานนี่ก็เป็นปัญหาแล้วนะเพราะว่าเราเคยทำงานแบบนี้มาตลอดชีวิตแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานด้านอื่นได้เลยอะไรประมาณนี้อายุเขาอาจารย์พอประมาณได้ไหมอายุประมาณเท่าไหร่
เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะอาจารย์
เกือบสี่สิบปีก็แบบยังพอเริ่มต้นใหม่ได้นะเกือบสี่สิบอะ
ใช่ใช่ค่ะก็ไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะก็มีการให้กำลังใจกันไปนะคะ
อืม ให้กำลังใจด้วยแล้ว
ใช่ค่ะ
ภาระหนี้สินล่ะที่เขาตกงานอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้งานอ่ะ
ค่ะอาจารย์ก็ เอ่อเขาก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งให้ออกจากงานน่ะนะคะก็พอประทังชีวิตได้แต่ก็ไม่ได้ตลอดไปนะคะอาจารย์
อ่า อืม
ช่วงนี้ก็หางานยากด้วยเนื่องจากตัวเองเนี่ยทำบัญชีแค่เพียงด้านขายด้านเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆบริษัทก็แย่เนื่องจากภาเอ่อสภาวะโควิดหมดเลย
อืมอืม
การไปหางานใหม่เนี่ยค่อนข้างยากเลยคิดว่าจะเอาเงินก้อนนี้แหละก้อนสุดท้ายจะมาเรียนกับอาจารย์ให้
จริงๆไม่ได้จะมาเรียนใช่ไหมมาถามปรึกษาดูใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็
ว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปได้บ้าง
อ่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอ่อให้ช่วยแนะนำด้วยค่ะว่าเขาอ่ะควรจะลงเรียนส่วนไหนเพิ่มเติมแล้วก็ถึงจะสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ค่ะไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ในบริษัทใหม่
อืม อืมดังนั้นก็เหมือน มีวิกฤตนะครับวิกฤตตรงนี้ทำให้เป็นโอกาสใหม่ที่จะทำให้ตัวเองได้ได้ทดสอบความสามารถของตัวเองหรือได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ลู่ใหม่นะผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะจริงๆมันก็มองเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอกเพราะถูกให้ออกจากงานแต่ให้เรามองว่ามันเป็นพลังหรือมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราต้องกระโดดไปจากจุดนี้เพื่อไปหาจุดใหม่ที่ดีกว่าดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบแนะนำไงฮะจุดใหม่ที่ดีกว่าที่อาจารย์เจี๊ยบมีอยู่ในใจอะ
ใช่ค่ะอาจารย์เจี๊ยบคิดอยู่อยู่สองคอร์สค่ะอาจารย์คอร์สแรกเลยเนี่ยเจี๊ยบบอกว่าถ้าเกิดยังไม่ได้งานนะแล้วก็ยังพอมีเวลาก็ให้มาเรียนในคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีซึ่งเป็นรุ่นที่สองของเจี๊ยบ
ครับ ซึ่งเขาตกงานอยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์เขาตกงานอยู่ซึ่งรุ่นที่สองของเจี๊ยบเนี่ยจะเปิดในเดือนมกราคมค่ะเรียนอยู่สองเดือน
อืม เริ่มสิบมกราหกห้าอ่าเรียนสองเดือนถ้าตกงานแล้วอาจารย์เจี๊ยบจะให้เขาตกงานอีกสองเดือนเพื่อมาเรียนใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะ เรียนสองเดือน อ่ามันคือการพลีชีพเพื่อเริ่มต้นใหม่อาจารย์ <laughs> แล้วก็อ่าอันนี้ถ้าเกิดยังแบบว่าไม่รีบที่จะหางานอะนะคะแต่มันจะช่วยเป็นคุณเนี่ยเป็นคนใหม่แน่ๆอันนี้คือไม่ได้โม้นะเพราะว่าคอร์สของเราในรุ่นที่หนึ่งหลายๆคนบอกอย่างนั้นทุกคนเลยค่ะอาจารย์แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะไปหางานใหม่เลยเพราะว่าเงินก้อนนี้ใกล้จะหมดแล้ว
<laughs> อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็อยากที่จะมาอบรมด้วยเพื่อพัฒนาตัวเองควบคู่กันไปด้วยนะฮะเจี๊ยบก็เลยไปแนะนำค่ะอาจารย์คอร์สภาคค่ำเรียนสิบห้าวันคือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแต่
ครับ อืม อืม อืม
แต่ไอ้คอร์สภาคค่ำเนี่ยถามว่าคุณภาพเนี่ยมันเท่ากันกับคอร์สแรกที่เจี๊ยบแนะนำไหมฝึกงานในสำนักงานบัญชีก็แน่นอนละค่ะเรียนสิบห้าวันกับสองเดือนน่ะเนาะ
อืม
ค่ะก็ถ้าเกิดไม่มีเวลาเอารุ่นน้องไปก็ได้ก็คือมาเรียน ภาคค่ำนะคะเรียนภาคค่ำเนี่ยเรียนอะไรบ้างล่ะก็คือเรียนเพื่อสมัครงานเลยค่ะว่าคุณเนี่ยจะไปสมัครงานคุณมีความรู้ภาษีไหมเราก็ป้อนภาษีคุณเลยว่ารายเดือนเนี่ยมีภาษีอะไรบ้างที่ต้องนำส่งนำส่งยังไง
ครับ อืม
ถ้าเกิดทำผิดต้องแก้ไขปัญหายังไงแล้วอะไรบ้างล่ะที่คนเขานิยมทำผิดกัน
อ่าอ่า
<laughs> สำหรับมือใหม่อย่างนี้นะคะ
คุณจะได้ไม่ต้องทำผิด
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วก็แม้กระทั่งถ้าเกิดคุณเผลอไปทำผิดแล้วเนี่ยมันมีวิธีแก้ไหมอะไรที่เป็นจุดอันตรายที่ห้ามผิดเลยนะคะแล้วก็สอนคุณเนี่ยเอาเอกสารมาวิเคราะห์รายการค้าเป็นเอกสารจริงๆเลยค่ะอาจารย์
อืม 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 อืม
แล้วก็บันทึกบัญชีเข้าไปในโปรแกรม Express แล้ว มันไม่ทำให้คุณรู้สึกล้าจากการทำงานด้วย เพราะว่าเราเรียนแค่เพียงวันละสองชั่วโมงค่ะ ก็คือเรียนหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มนะคะ
อืม อืม
ของทุกๆวัน
ครับ
แล้วก็คอร์สนี้ของเราค่ะ ที่เรียนคอร์สภาคค่ำเนี่ย เราเคยเปิดมาแล้วนะคะ แต่ว่าเปิดได้แค่เพียงเรียนได้แค่อาทิตย์เดียว แล้วก็โควิดก่อนนะคะ
อืม ครับ
เอ่อ กลุ่มที่เคยมาเรียนแล้วเนี่ยบอกว่าไม่เหนื่อยเลย คอร์สเนี้ยน่าจะมีมาตั้งนานแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าคอร์สอื่นๆเคยไปอบรมเนี่ยก็คือมันเป็นคอร์สที่แบบอัดแน่นเกินไปเก็บความรู้ได้ไม่หมด
อืม
เพราะว่า
ครับ
เริ่มอายุมากแล้วด้วย แล้วก็เก็บความรู้ได้ก็เหมือน เหมือน เหมือนเขาบอกว่าแรมเขาต่ำ
อืม อืม
<laughs> จำได้ไม่หมด แต่คอร์สเนี้ยคือดีมากๆนะคะ
อืม
หากไม่ ไม่สามารถที่จะมาเรียนได้ทุกวันตอนกลางวันก็มาเรียนคอร์สนี้แหละค่ะ ก็แนะนำ
คืออาจารย์เจี๊ยบกำลังจะบอกว่าถ้าคุณสามารถหางานได้ สมมุติว่าบังเอิญไปหางานได้พอดี คุณก็ไปทำงานในช่วงกลางวัน แล้วกลางคืนเนี่ยคุณก็มาเรียน สิบห้า วันในช่วงภาคค่ำ
ค่ะ
ของเดือนมกราคม หกห้า
ค่ะ
คุณก็จะได้มีทั้งรายได้ แล้วก็มีทั้งความรู้ที่ได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ และอาจจะขยับขยายไปได้รับเงินเดือนหรือตำแหน่งที่ดีกว่าในอนาคตหลังจากมาเรียนคอร์สกับเรา
ค่ะ
สิบห้า วันนี้จบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณยังตกงานอยู่ ก็คือช่วงนี้หางานยาก ถ้าตกงานอยู่ก็ควรมาเรียนคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชี ที่จะเริ่มวันที่ สิบ มกราคม หกห้า เหมือนกัน แต่ว่าคอร์สนี้เนี่ยเรียน สอง เดือนและเรียนในเวลาราชการก็คือ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
ค่ะ
เรียน สอง เดือนฝึกปฏิบัติด้วยยังไงก็ทำงานได้
อือหือ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณสมบัติของคุณ
ใช่ค่ะ แล้วอยากจะเพิ่มนิดนึงค่ะอาจารย์ที่มันพิเศษไปกว่านั้นเนี่ยสองคอร์สเนี้ยค่ะ คือคอร์สที่ฝึกทักษะให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะ คือการที่เราอ่ะทำบัญชีซ้ำๆๆๆๆๆอันนึงซ้ำสิบห้าวัน อันนึงทับซ้ำสองเดือนนะคะ
อืม
แน่นอนแหละค่ะว่าคุณจะไม่หลงลืมแน่นอน
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดบางท่านดูคลิปของเรา แล้วบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตกงานนะในช่วงนี้ไม่ตกงานหรอก แต่ว่าเพิ่งจะเรียนจบ แต่เรียนจบแบบงงๆอยู่ว่าไม่รู้จะไปสมัครงานยังไง เพราะงานก็หายาก และทำงานก็ยังไม่เป็น ซึ่งแต่ละที่ก็ประกาศรับสมัครงาน เอาคนที่มีประสบการณ์ทำงานเข้ามาทำงาน แต่ตัวเองก็เพิ่งเรียนจบ
อืม
แล้วก็ยังไม่เคยทำงาน ก็กลัวจะตกงาน อาจารย์เจี๊ยบจะแนะนำไงสำหรับตรงนี้
มาเรียนได้เหมือนกันค่ะอาจารย์ ก็ลองมาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ มาเพิ่มความรู้ก่อน เพื่อที่เวลาเราไปสมัครงานแน่นอนละค่ะ เขาก็จะมีบอกว่าผ่านโปรสามเดือน ผ่านโปรสี่เดือนถูกไหมคะ
ครับ
บางทีเราอาจจะกังวลใจว่า เอ๊ะ จะผ่านโปรหรือเปล่านะ ต้องมาคอยลุ้น แต่ถ้าเกิดเราอ่ะมีความรู้เหมือนติดปีกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ยังไงก็ผ่าน
เออ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว เรามีความรู้แล้ว ยื่นภาษีเป็นแล้ว ทำงานได้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปว่าเราจะไม่ผ่านโปร นอกจากการขาดลามาสายอะนะคะค่ะ
อืม ดังนั้นก็ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ กำลังประสบปัญหากับเรื่องของงานบัญชี แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคอร์สภาคค่ำที่คุณทำงานด้วยเรียนด้วย หรือคุณอาจจะตกงานอยู่แล้วก็ทิ้งชีวิตทั้งชีวิตเลยในช่วงสองเดือนนี้มาเรียนกับเราก็ถ้าสนใจนะครับ คอร์สภาคค่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เรียน สิบห้า วัน วันละสองชั่วโมงในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากมาเรียนคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีเรียนสองเดือนเลย เรียนเยอะหน่อยแล้วฝึกปฏิบัติจริงๆเลย ถ้ามีเวลาก็คอร์สนี้นะฮะ แค่เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น
อือฮึ
เรียนสองเดือนคุ้มค่ามาก
ค่ะอาจารย์
ถ้าสนใจติดต่อมาที่
ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ไอ ดี ไลน์ at Yellowtraining ค่ะ
โอเค ไปละ